สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เทคโนโลยี การทำสงครามเนี่ย มันน่ากลัวครับ เพราะอะไรครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะอาวุธนะครับ ในการทำสงคราม มีคนคิดที่จะใช้เคมีนะ ฆ่าผู้คน นะครับ โดยการโปรยลงมาจากอากาศ นะครับ ใส่ลงไป เททิ้งแถวแม่น้ำ เทเคมีครับไม่ใช่เททิ้งครับ เทเพื่อฆ่าคน น่ากลัวนะ ไปเทที่ต้นน้ำ ตามป่าต่างๆที่เป็นป่าต้นน้ำนะ มีคนคิดที่จะทำแบบนั้นนะ ผมไม่คิดเหมือนกันว่าจิตใจของคน ที่เขาคิดแบบเนี้ยเขาคิดได้อย่างไร นะครับ เชื่อไหมครับว่า มี บางคนเนี่ยกำลังทำให้ ศาสนาคริสต์ กับศาสนาอิสลาม ทะเลาะกัน ตอนนี้เขาทำ สงครามเนี่ยแต่เขาใช้ศาสนาเป็นข้ออ้าง ครับ คนที่นับถือศาสนาคริสต์ ก็ทำให้ศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธ เข้าใจผิดกัน ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ถ้าคิดจะทำสงครามเนี่ยทำไมต้องเอาศาสนาไปอ้าง นะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะ คิดแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราเราเนี่ยครับ ทุกศาสนาทั่วโลกนะครับ ต้องคิด และ สืบหาคำตอบ ให้ชัดเจนก่อน ก่อนที่เราจะ ตัดสินเลยว่า บุคคลนั้นเนี่ย ศาสนานั้นน่ะ เป็นคนทำศาสนาจะเป็นคนทำได้อย่างไรครับ ศาสนาทำไม่ได้ครับ เพราะศาสนาเนี่ย คำสอนของศาสนาเนี่ยอยู่ในสมุด อยู่ในความคิดอยู่ในความรู้สึกอยู่ในหัวใจของเรา คนต่างหากนะครับที่ไปทำ นะครับ ก็ขอให้คิดว่า ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะนับถือศาสนาคริสต์ ถึงแม้บุคคลนั้นเนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลาม ถึงแม้บุคคลนั้นเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธ ถึงแม้บุคคลนั้นเนี่ยจะนับถือ ศาสนาฮินดู ถึงแม้บุคคลนั้นเนี่ยจะนับถือเจ้าแม่กวนอิม เราก็อย่าได้คิดว่าเขานั้น ร่วมมือกันทำทุกคน ที่นับถือศาสนาใดๆก็ตาม แต่ขอให้เรานั้นคิดว่า เขาทำเพราะตัวเขาเอง เพราะตัวเขาเป็นคนทำไม่ใช่เขา ทำเพราะว่าเขาอยากจะ เผยแพร่ศาสนา นะครับ ไม่ใช่ว่าเขา ทำแล้ว บุคคลที่นับถือศาสนาเดียวกับเขานั้น กลายเป็นว่าไปทำลายอีกศาสนา อีกศาสนา หรือไปทำลายศาสนาอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมือที่สามเนี่ย ที่ไม่อยากจะเลิก ขายอาวุธ พยายาม ไม่ให้มีไม่ให้หยุดสงครามนะ จริงหรือเปล่าครับ ผมถามจริงๆครับว่าบริษัทที่ผลิตอาวุธ ไม่อยากจะหยุดผลิตอาวุธใช่ไหมครับ แล้วทำไมล่ะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ว่าผมไม่ได้ทิ้งบริษัทที่ผลิตอาวุธ ไม่ได้ทิ้งประเทศที่ผลิตอาวุธ ครับ แต่จะขอ กับองค์กรโลกเนี่ย ให้นะครับว่า ประเทศที่ผลิตอาวุธเนี่ย ต้องได้มี ธุรกิจที่ทดแทน เกี่ยวกับการขายอาวุธเนี่ย ที่มันมีมูลค่าเนี่ย เท่ากัน กับที่เขาขายอาวุธได้เนี่ย มันไม่ดีครับ มันทำได้ครับ นะครับ ครับ เราเนี่ยจะเอาทรัพย์สินไปทำอะไรหนา ตายไปเราก็ไปไม่ได้ นะครับ ธุรกิจเยอะแยะมากมายเนี่ย ทรัพยากรเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ มันหมุนเวียนกันได้ครับ นะครับลอง เราเนี่ยทำให้เราพวกเราเนี่ยทุกทั่วโลกเนี่ย มีฐานะเท่าเทียมกัน เงินเนี่ยมันก็ไม่หายไปไหนหรอกครับ เดี๋ยวผมจะขอให้ ประเทศที่ผลิตธนบัตรเนี่ย ให้ผลิตธนบัตรให้ท่านฟรีๆ กับประเทศที่ขายอาวุธ ดีไหมครับ ก็ พวกเราทั้งนั้นครับ มนุษย์บนโลกใบนี้ พี่น้องกันทั้งนั้น จุดกำเนิดของมนุษย์เนี่ย มาจากไหน กำเนิดมาแรกๆเนี่ย เขาส่งมา แบบไหนครับ พระเจ้าส่งมาแบบไหน นะครับ ให้เราจะแข่งขันกันไปเนี่ย เราจะเอาเงินเนี่ยไปอยู่ต่างดาวหรือครับ เราก็ไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะขอให้ ประเทศที่ผลิตอาวุธเนี่ยคิดทบทวนให้เยอะ ครับ มันไม่ใช่เจ้าของประเทศหรอกครับที่ผลิตอาวุธ มันไม่ใช่ผู้รับผิดชอบประเทศหรอกครับที่ผลิตอาวุธ แต่มันเป็นบริษัทที่ผลิตอาวุธครับ ขอให้บริษัทที่ผลิตอาวุธคิดทบทวนให้ดีๆ ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งหรอกครับถ้าเกิดว่าสงครามเนี่ยมันหยุดจริงๆบนโลกใบนี้ครับ นึกภาพออกไหมครับประเทศที่เขาทำสงครามอะไรเนี่ย ประเทศที่มีทรัพยากรทั้งนั้น แล้วมันยังไม่ได้ผลิตออกมา มันยังไม่ได้ขุดมันยังไม่ได้เจาะ ไม่ได้แปรรูปเนี่ย แล้วทำไมล่ะครับประเทศ เจ้าของธุรกิจที่ผลิตอาวุธเนี่ย จะไม่ได้ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันไหนแล้วคุณไม่ได้ขายอาวุธเนี่ย ครับผมก็อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนคิดนะ ว่า ทำแบบนี้มันไม่ดีกว่าหรอครับ อย่าได้คิด ว่าจะทำสงครามแบบ ฆ่า ล้างเผ่าพันธุ์โดยการโปรยเคมีให้เจ็บป่วย แล้วล้มตายไปเอง อย่าได้คิดแผนนั้นเด็ดขาดนะครับ เพราะมันดูแล้วช่างโหดร้ายเหลือเกินนะครับ นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนั้นช่วยเหลือกัน ทุกศาสนาแบบที่ไม่มี อคติ และไม่มีคิดว่าจะเอาผลประโยชน์ เข้าหาตัวเอง หรือเข้าหาประเทศ นะครับ ดีไหมครับสิ่งที่ผมคิด ผมว่าดีนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม ที่ผมพูด ภาษาอิสลามได้นะ เพราะผมหัดพูดครับ ครับผมหัดจากการถาม บุคคลที่พูด ภาษาอิสลาม นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนนะครับ ที่คิดว่า ศาสนาอื่นมาทำลายศาสนาเรา ศาสนาอื่นมาทำมาฆ่าเราเนี่ยเพราะจะล้าง เพราะต้องการทำลายศาสนาเรานะอย่าได้คิดแบบนั้นนะครับ ขอให้คิดว่าเป็น ตัวบุคคลที่เขาคิดแบบนั้น นะครับไม่ใช่เพราะศาสนา นะครับ ทุกคำสอนในศาสนาไม่มีคำสอนใด ที่ให้ไป เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ นะครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมไม่เคยบวช นะครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าในคำสอนของพระเยซูเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะผมไม่ได้เข้าไปศึกษานะครับ แต่ มันก็ดีทุกศาสนานั่นแหละครับ นะครับมันอยู่ที่เรานั้นจะเอาไปปฏิบัติอย่างไรเท่านั้นเอง นะครับ มันอยู่ที่เรานั้น จะ ยึดมั่นในความดีอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ เรื่องศาสนาเนี่ยมันเถียงกันไม่ได้ มันไม่มีวันจบนะครับ ไปนั่งตามร้านน้ำชาเนี่ย พูดเรื่องศาสนาเนี่ยพูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนนั้นใช้คำสอนของทุกศาสนาเนี่ยไปในทางที่ดีนะครับนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเข้าไปศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เพราะว่ามีนะครับบางคนนะว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นคนที่หัวรุนแรงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ตอบตอนนั้นหรอกครับก็เงียบอย่างเดียวนะครับก็มาตอบใน เฟซบุ๊ก นะว่ามันไม่ใช่อย่างที่คนคิดนะครับ ผมไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาอื่น และไม่คิดที่จะดูหมิ่นศาสนาใดทั้งนั้น ผมอยากให้อยู่ร่วมกันแบบพี่น้องทุกศาสนาครับผมจะนับถือศาสนาไหนเนี่ย มันก็สิทธิส่วนตัวของผมนะครับ ผมรักได้ทุกศาสนาครับ มันอยู่ที่ว่าคนนั้นน่ะจะเป็นใคร เจ้าหญิงสเปนจะเลือกใครให้กับผมนะครับ ครอบครัวจะเลือกใครกับผม ผมไม่ได้คุยกับเจ้าหญิงนะครับ และไม่เคยสนทนา ไม่เคยแชทคุยกันด้วยซ้ำแต่ผมเคารพและรักในความดี เหมือนที่ผมเคารพและรัก พระราชินีพระราชาของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งในอินสตาแกรมนะผมโพสต์จริงครับ แต่มันสมควรหรือเปล่าที่บุคคลนั้นจะเอาไปเผยแพร่ ผมแคปมาจากที่อื่นครับ ซึ่งผมมันก็ไม่ได้เข้าไปใช้อินสตาแกรมนั้นนานแล้วนะครับ ซึ่งอยากจะให้ผมลบเนี่ย ก็ต้องมาบอกผมที่บ้านนี่แหละครับนะครับ ผมออกมาปกป้องนะครับ ผมไม่ได้เผยแพร่เพราะประจานครับ คิดให้ดีนะครับ ว่าผมเนี่ยออกมาปกป้อง เกียรติยศและศักดิ์ศรีของทางประเทศ เหมือนอย่างเช่นธงชาติสัญลักษณ์ธงชาติบรูไน ผมพบเจอเนี่ย กับตัวเอง ผมก็ปกป้องครับ นะครับ เหมือนอย่างเช่นสัญลักษณ์ในธงชาติต่างๆสัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆใน Google เนี่ย ผมพบเจอผมก็แคปมาถามว่ามันแปลกไหม มันมีอะไรแปลกๆไหม ผมออกมาปกป้อง ให้กับทุกคนทุกศาสนา เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับที่พยายามทำให้ผม เป็นคนไม่ดี สวัสดีครับ หัวใจผม in love Spain นะครับ รักในความดี รักทุกคนทั่วโลกทุกศาสนา รักทุกวงศ์ทุกราชวงศ์ และเคารพให้เกียรติทุกราชวงศ์ครับ ทุกศาสนาทั่วโลกครับ อย่างที่ผมพูดนะครับว่า อยากจะเจอผมเนี่ยติดต่อกับญาติพี่น้องผมดีกว่า พี่น้องน้องสาวผมดีกว่า ชื่อกนกกรเพชรไทยนะครับ ดีที่สุดครับ และสมควรจะติดต่อคนนั้นคนเดียว นะครับ สวัสดีครับ